ในห้องโถงไปรษณีย์กลางนี่นะครับมีพื้นที่ถึง1,000 กว่าตารางเมตรเนี่ยซึ่งเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากเลยก็มีเคาน์เตอร์บริการไปรษณีย์มากมายผมคิดว่าไม่น้อยกว่า30เคาน์เตอร์จากในส่วนกลางของห้องโถงเนี่ยตรง center เป็นส่วนของนายไปรษณีย์กลางปีกด้านทิศเหนือเป็นเรื่องของการรับฝากไปรษณีย์ภัณฑ์ส่งจดหมายลงทะเบียนส่งพัสดุไปรษณีย์ส่วนปีกด้านทิศใต้ก็จะเป็นเรื่องของการเงินธนาณัติตั๋วแลกเงินไปรษณีย์หรือธุรกรรมในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะเป็นด้านทิศใต้เคาน์เตอร์ทั้งหลายนี่นะครับซึ่งเป็นทอดตัวยาวไปเนี่ยเป็นไม้สักแผ่นหนาๆมีช่องบริการเนี่ยมีช่องกระจกเป็นช่วงช่วงช่วงไปดูแล้วมันคลาสสิกมากเลยแล้วก็เป็นของเก่าแก่ดั้งเดิมจนกระทั่งมาเป็นการสื่อสารแห่งประเทศไทยรูปแบบของเคาน์เตอร์ก็ถูกเปลี่ยนแปลงกันไปตามภาวะสมัยก็ยังคงรักษาตำแหน่งเดิมเอาไว้ซึ่งต่อมาลดจำนวนเคาน์เตอร์ลงให้มันเหมาะสมกับสภาพในปัจจุบัน ทางปีกด้านทิศเหนือก็จะเป็นส่วนของที่ทำการเราเรียกว่าที่ทำการโทรเลขกลางตรงส่วนนั้นเนี่ยก็จะมีเครือข่ายเชื่อมโยงไปใครมาส่งโทรเลขแล้วเนี่ยนะครับข้อความทั้งหลายที่เขาฝากส่งเนี่ยก็จะมีเครื่องอัดอากาศเนี่ยสูบเป็นท่อกระบอกสูบลมเนี่ยนะครับขึ้นไปยังศูนย์กลางโทรเลขกลางลักษณะของกระบอกคล้ายๆกับกระบอกตัวรถเมล์นี่แหละแล้วก็มีเครื่องที่แบบใส่เข้าไปแล้วเนี่ยปล่อยอากาศอัดอากาศเข้าไปแล้วก็จะวิ่งไป ขึ้นบันไดห้องโถงกลางมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ใครจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการใช้บริการอะไรก็แล้วแต่ละหรือไปรษณีย์ภัณฑ์รอจ่ายซึ่งที่นี่ไปรษณีย์ภัณฑ์รอจ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยนิยมที่สุดเลย ส่วนปีกด้านทิศใต้ก็มีเคาน์เตอร์จำหน่ายตราไปรษณียากรเพื่อการสะสมซึ่งมาเฟื่องฟูตั้งแต่พ.ศ. 2507 ในขณะนั้นดูเหมือนจะเริ่มมีการตั้งศูนย์ส่งเสริมการสะสมตราไปรษณียากรคือท่านอธิบดีท่านศรีภูมิสุขเนตรเนี่ยท่านก่อตั้งขึ้นมาก็มีเคาน์เตอร์นี้โดยเฉพาะเลยจำหน่ายตราไปรษณียากรเพื่อการสะสมซึ่งเป็นเคาน์เตอร์จำหน่ายสแตมป์สะสมใหญ่ที่สุดมีสต็อกสูงแล้วก็มีสแตมป์ให้เลือกมากมายเลย ทิศใต้ของปีกด้านทิศใต้เนี่ยนะครับก็เป็นศูนย์มิตรภาพทางจดหมายระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่สหภาพสากลไปรษณีย์เนี่ยให้ความสำคัญให้ประชาชนในแต่ละประเทศเนี่ยเขียนจดหมายถึงกันไปรษณีย์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางในการส่งชื่อใครขอชื่อมาอยากจะได้มิตรประเทศโน้นประเทศนี้ทางไปรษณีย์ก็จะมีรายชื่อของคนต่างประเทศที่ต้องการเนี่ยจะมี list ให้เลือกแล้วก็ขอชื่อไปผมเองก็เคยใช้บริการเหล่านี้เหมือนกัน สมัยนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการที่จะไปจัดตามสถานที่ต่างๆตามโรงแรมไม่เป็นที่นิยมหรอกก็มักจะจัดกันที่ในส่วนงานของตนเองเพราะฉะนั้นกรมไปรษณีย์โทรเลขเนี่ยนะครับก็จัดในเรื่องของวาระกิจกรรมของกรมไปรษณีย์เช่นครบรอบ 80 ปีบ้างแล้วครบรอบ 90 ปีของกรมบ้างหรือสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายซึ่งมันมีมาตั้งแต่พ.ศ. 2500 เรื่อยมาเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นเรื่องของนิทรรศการตราไปรษณียากรนะครับซึ่งการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยมักจะไปเป็นประธานเปิดงานอยู่เสมอแต่มันมีวาระหนึ่งที่สำคัญเมื่อพ.ศ. 2514 กรมไปรษณีย์ได้จัดงานแสดงตราไปรษณียากรแห่งชาติขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยซึ่งขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเทพรัตนสุดาเนี่ยขณะที่กำลังทรงมีพระชนมายุเพียง 16 พรรษาเท่านั้นแหละเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานกรมไปรษณีย์ก็เลยถือเป็นธรรมเนียมเสมอมาเลยว่าในทุกปีเว้นปีก็จะจัดงานแสดงตราไปรษณียากรแห่งชาติเพราะฉะนั้นในที่ทำการไปรษณีย์กลางเนี่ยก็จัดกิจกรรมที่นี่อยู่เสมอ ในบางโอกาสเช่นในวันอำลาโทรเลขก็ได้ใช้ห้องโถงเนี่ยถึงแม้ว่ากิจการโทรเลขในขณะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กิจการของทางไปรษณีย์เราเองแล้วเนี่ยแต่เป็นงานที่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยรับดำเนินการแทนพูดง่ายๆเป็นงานฝากของกสทโทรคมนาคมเนี่ยก็จัดงานอีเวนต์ใหญ่นี้เชื่อไหมครับว่าในพื้นที่พันกว่าตารางเมตรห้องโถงไปรษณีย์กลางเนี่ยแคบไปเลยเพราะมีคนมาร่วมงานนับพันคนอันนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากครับผม คือในห้องโถงไปรษณีย์กลางนี่นะครับแนวคิดในเรื่องการตกแต่งนั้นก็เป็นเรื่องของการใช้ประติมากรรมในเมื่อไปรษณีย์เนี่ยมีเอกลักษณ์ของกิจการไปรษณีย์ก็คือเรื่องของสแตมป์เนี่ยก็นำสแตมป์เนี่ยมาเป็นหลักในเรื่องของการทำประติมากรรมขึ้นมาโดยการคัดเลือกภาพตราไปรษณียากรของแต่ละรัชกาลรัชกาลที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 เนี่ยซึ่งรวมแล้วเนี่ยมันจะมีจำนวน 8 ชิ้นงานด้วยกันแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นประติมากรรมขนาดใหญ่มากแนวนอนเนี่ยยาวเกือบ 2 เมตรสูงประมาณเมตร 20 เมตร 50 แล้วผู้ที่รังสรรค์งานนี้นำโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีซึ่งขณะนั้นเนี่ยนะครับท่านรับราชการอยู่ที่กรมศิลปากรท่านก็ให้นักเรียนยุคแรกของท่านเนี่ยประมาณสัก 13 คนได้ร่วมกันปั้นตราไปรษณียากรภาพนูนต่ำที่ว่าเนี่ยนะครับภาพตราไปรษณียากรที่นำมาเลือกใช้เนี่ยล้วนแต่เป็นภาพที่เล่าเรื่องในอดีตของกิจการไปรษณีย์ไทยนับตั้งแต่ตราไปรษณียากรชุดแรกเนี่ยบ่งบอกถึงจุดแรกเริ่มของกิจการไปรษณีย์ไทยหรือแม้ชุดวัดแจ้งนักออกแบบสแตมป์ชุดนี้เป็นชาวอิตาเลียนชื่อว่าซีซาเร่เฟโรเนี่ยเขาได้นำแนวคิดในเรื่องการที่เขาไปได้ไปพบเห็นภาพพระปรางวัดอรุณบวกกันกับพระบรมสารีริสลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 เอามารวมกันเนี่ยก็กลายเป็นชุดวัดแจ้งขึ้นมาหรือแม้กระทั่งชุดสมโภชพระนคร 150 ปีเนี่ยซึ่งเป็นภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยส่วนอีกภาพก็เป็นภาพพระบรมรูปทรงม้าเป็นภาพสแตมป์ชุดรัชมังคลาภิเษกพ.ศ.
2451 ซึ่งสแตมป์ชุดนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นชุดประวัติศาสตร์สำคัญแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นชุดสแตมป์ที่หายากและก็มีค่าสูงมากในปัจจุบันนี้ด้วยสแตมป์แต่ละชุดที่ปรากฏอยู่ในห้องโถงนี้ถือว่าเป็นประติมากรรมล้ำค่าซึ่งเราหาที่ไหนไม่ได้ละ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในห้องโถงนี้อีกชิ้นหนึ่งก็เห็นจะได้แก่ประตู 3 คู่เนี่ยทำด้วยเหล็กหล่อปั้นเป็นภาพครุฑแตงอนจะเป็นครุฑซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบสกุลช่างสมัยรัชกาลที่ 8 โดยแท้เลยปีกครุฑเนี่ยก็จะเหยียดยาวไม่เหมือนครุฑที่เราพบเห็นทั่วไปโดยที่ว่านักเรียนโรงเรียนศิลปากรเนี่ยช่วยกันปั้นแบบหล่อแบบอันเรื่องนี้มันก็มีจดแจ้งอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ คือตึกไปรษณีย์กลางเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นตึกสมัยใหม่ด้านล่างของอาคารเนี่ยคือส่วนชั้นใต้ดินเนี่ยจึงมีเสาที่จะรับน้ำหนักห้องโถงกลางเนี่ยเป็นจำนวนมากมายเลยในการออกแบบตึกตั้งแต่แรกเลยนี่นะครับผมคิดว่าในส่วนของชั้นใต้ดินเนี่ยจุดประสงค์คงไม่ได้เป็นที่สำหรับการทำงานหรอกจากในคำกล่าวรายงานต่อประธานเปิดอาคารเนี่ยบอกว่าชั้นใต้ดินนั้นสำหรับเก็บสิ่งของบางอย่างก็คืออุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆก็ใช้อย่างนั้นจริงๆ